เฮ้ยด่านที่เท่าไหร่เนี่ย
ด่านที่สาม
เออชิว
ด่านแมคโดนัลล์
go
อ่าประตู
เฮ้ยอะไรอ่ะ หาเงินหาเงินหิวเงินหิวเงิน
ไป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 เร็ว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 
ลุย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 
เจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอหัว
อุ้ย ประตูพังแหละ
<laughs> ชนแรงเกิน
อุ๊ยอะไรเต็มเลย
อันนี้ไม่มีของอะไรเลยอะ
ม
เฮ้ยถังถังถังีถัง
มีครับมีเพชรมีเพชรมี
ถัง
ถัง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 
เพชรมีเพชร
เอาถัง
ถังถัง
เอาถังเข้าเข้าไอ้นั่นก่อนแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย
ระวังระเบิดนะ
มี
เก็บได้
ตามอยู่นะบอกเลย
ส่องดิมีส่องอะไรอยู่วะ
เอาของเพชร
วิ
<laughs> เออนะ
เออ
เฮ้ยเครื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ความรวยความรวยความรวย
เอ อ
โอ้ยหนักว่ะ
อุ้ย เดี๋ยวเอาเข้าเอาถังไปเข้าก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หนักอ่ะเดี๋ยวเอารถมาดีกว่าพี่
เอ้ยขอคนช่วยขอคนช่วยตรงนี้มา
อี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปได้ไหมเนี่ยพี่เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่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 ติดเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย หายไหลหายไหล
พี่ในห้องนี้มีของเต็มเลย
เอาเอานี่ไม่ไม่ต้องขึ้นรถเข้าเอาเข้านู่นเลย ยกยกขึ้นขึ้นปะวะขึ้นปะวะไม่ขึ้นวะขออีกคน
นี่ติดประตูพี่ เอ้ยเอ้ย
เออ
เออแต่ไปกรรมกรเลย
ผมมีของเต็มเลยตรงเนี้ย
เออเออติด
ได้ของใหญ่แล้วเว้ยได้ของใหญ่แล้วเว้ย
เอ อ ไปเลย
ตบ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 
อุ้ย
ชนตลอด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทาง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ชนตลอดทาง
ติดเก้าอี้ติดเก้าอี้แล้วก็หยอดได้ไหมเนี่ย
หูโคตรใหญ่
ไปหนึ่งหลบก่อนอ๋อนึกว่าผีมา
ไม่ใช่
ติดติดเหรอ
มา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 ช่วยช่วยช่วย
เอ้ย ผมโดนเป็ดไล่อ่ะ
อย่าอย่าไป
หาเป็ดอย่า
เฮ้ย
อย่าไปคลิกเป็ดนะ
จับเป็ดนะน้อง
อย่าไปจับอย่าจับนะอย่าไปจับมัน
ยกได้ปะ
หนึ่งสองยก
มันขี่
เอ้ย
มันขู่ผม
เอ้ย
เออ
อีหนักจังวะ เอ๊ะ
เออ
<laughs>
เออ
เออ
เออเอาดิรวยแล้วรวยแล้วเราจะรวยกันแล้ว
เอ อ
ตั้งก่อนจับตั้ง
เข้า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 เอาตั้งตั้ง
เอ้ ย
เออไป
เอ อเอา
อ่าดัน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 
ดัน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 
แม่งหนักจัดเอ้ยอึ๊บ
รวยรวย
มา
อึ๊บอึ๊บ
เอ
สามัคคีคือพัง
ร่ำรวย
โอ้
อ่ะน้องเอาของใส่เลยน้อง
อ
เฮ้ยมันมีอีกเครื่องอ่ะดีกว่าโต๊ะ
ระวังระวัง
ใช่มีเครื่อง
ห้าตับ
โดนทับระวังโดนทับระวังโดนทับเออ
ใช่ปะแต่มันเห็นอีกอันหนึ่งเลยเฮ้ยอะไรอ่ะห้องใต้ดินเหรออ๋อ
มันมีกล่องด้วยพี่
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเอา
อ๋อว่ะรวยว่ะ
เอ
แล้วทำไม
ครั้งเดียว
อ
เพลงมันบิวบิววะ
สามหมื่นว่ะ
เงียบๆอ่ะ
แปลก
เปอร์ไปเร็ว
อุ้ย
ๆร่ำรวย
นี่ตามมาตามมา ห้องข้างหน้าห้องหน้า
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยความรวยอีกแล้วโอ้
มันรวย
เปอร์ไป
แต่มันหนักอะดิ
อู้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ต้องตั้งอย่างเดียวนะ
อ๋อเหรอเฮ้ยอ๋อต้องเอาขึ้นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดี
ห้ามตะแคงนะอันเนี้ย มันพังมันกันพัง เฮ้ยไม่ไม่ต้องไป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 จุดสองต้องหาจุดสองก่อน
อ่าหากลับมากลับมากลับมากลับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ของ
พี่ข้างหน้าผมเจอเป็ดอะ
อุ้ยโอ้โห
ไม่มีอะไรไม่อะไรเกิดขึ้น ไม่อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ไม่ใช่เป็ดแล้วมันมีหกขานะน้องตัวเดียวกันปะ
พี่
โอกาส
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ไปนู่นแล้วมันอยู่ห้องขวาครับผมได้ยินเสียงไปเนี่ย
ขวาหรือซ้ายวะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เชี่ย
ลุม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีอี
เออ
เราเราอะไรทุบมันได้บ้างเออดิ
เออเหล้าเหล้าเหล้าพังเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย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  เดี๋ยวไปมาพี่ไปไปไป
อะไรบรรทุกได้เหรอ
ทุบได้ดิเอาของมันทุบทุบมอนได้
อ๋อเป็นจังซี่
อ๋ออย่างนี้เรา เราทุบไอ้
ผีมาผีมา
เฮ้ย ไหนวะ
ไอเป็นมันเป็นอ้าว
อุ้ย
เป็นหุ่นไลกา
อ้าว
เฮ้ยเจอเจอเจอจุดสองละ ไปไหนกันหมดวะ จุดสองอยู่ห้องห้องนู้นอะ ไอเป็ด
ห้องหน้าผมเหรอ
เออนั่นแหละห้องนั้นแหละ
เป็ดนี่มันทำอะไรเราปะเนี่ย
เป็ดอย่าไปจับมันเขาบอกอะ
ทำ อย่าไปแตะอย่าไปแตะ ถ้าแตะโดนโดนแดกนะ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้นี่อะไรอ่ะ
กดไปเลย
อ๋อ
เอาเป็ดเข้าได้ไหมพี่
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
นี่แน่มึงโดนนี่แน่
เออมาดิเอ
เออ
นี่
อโดนดี
โดนนี่วิ่ง
มาผิดถิ่นแล้วมาผิด
มึงวิ่งตามเหรอ
ไปแล้วแล้วเป็นแล้วเป็นเกิดครีมไปไหนเนี่ย
พี่เปอร์ไปเอาไอ้กล่องมา ไอ้กล่องนั้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอะ
แอบกันแล้ว
เฮ้ยหุ่นไลกาหุ่นไลกา
ตรงนี้ไป รับหน่อยครับ
เฮ้ยครีม เว้นอย่าทางนี้เว้น
ระวังระวังผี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 
ผีผี
เฮ้ยคีโตะ
ไอ้ตัวนี้มันฟังเราพูดได้ไหมอะ
มันใช้ดาบพูด
มัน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 ก้มมันก้มมันก้มฟันได้ไอตัวนี้มันก้มฟันได้
พูดได้ตอนนี้ตอน
ก็ฟันนั่นด้วยคิริโตะเนี่ย
อะโอโอเค
ไอ้เว้นคิริโตะเราไปหามึง
เอ๊
อุ้ยระเบิดระเบิด นี่
ตายบอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ตาย มันยังไม่ตาย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนวะ
พี่ฟาดมันพี่ฟาดมันผมรอให้ผมรอให้เออรอให้
เอ้ยกระทะปิว
หาของผู้ดีดีกว่า
หนีหนี
เราหาของผู้ดี
มันมาแล้ว
อุ้ยตกใจ
เหลือแต่หัว
อ้าว <laughs> ทำไมไงเป็นงั้นน่ะ
โดนโดนหุ่นไลกา
แล้วที่เหลือไปไหนหมดอะพี่
มันหนีหุ่นไลกาเหมือนกัน
แล้วไอ้กล่องนั้นเราไปไหนแล้ว
อยู่นี่เนี่ยห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ปะวะ นี่นี่ห้องนี้
อ่าเจอแล้ว
กล่องเดียวอยู่
สองคนก็
กล่องเดียวได้เลยไป
เอาเลยพี่
ไปลากไปเลยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย ขวาขวา
ใครเสียงใครมารับหน่อย
พี่พี่พี่คนของมาแล้วเราสูญเสียกำลังพลหนึ่งนาย
เราเสียหัวเขียวไปแล้วพี่
เราก็เสียคนเหลืองเหมือนกัน
แล้วผมจะไปทางไหนต่อ
อันนี้ใครของตรงไหนอ๋อตรงนี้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  เอ้าไอหัวเขียวตายเรื่องอะไร
มันมันหนีหนีพี่พี่ตีตีมันไม่ตายมันเลย
<laughs> โดนฟัน
เอ้
โดนโดนฆ่า
ไม่เป็นไรพี่ผมก็เสียคนเหลืองเอ้ย
เอาไว้
รีบไปดีกว่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคพี่พี่ดันเข้าเดี๋ยวผมดันต่อ
อึ๊บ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 หูเหลืองอยู่ในเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวเหลืองอยู่ในอยู่ในกล่องครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค ไป
โอ้
เอาลากลากเอา
ยเอาเอานี่ด้วยเอานี่ด้วย
ไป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 
เออ
เออ
โอ้
โบนัสอุ้ย
รวย
เราเรารีบออกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเพื่อนก่อน
ตรงตรงโอเคโอเค
โอนโอนเลือดให้เพื่อนก่อน
ผมผมจำทางได้ผมจำทางได้
สวัสดีจ้
สวัสดี
หันหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาฮิวเลือดกันฮิวเลือด
า
อ้าว
กันหันหลังมาหันหลังมา
เอ้ยเอ้ย
คือไม่เฮไหม
โอ้โอ้โอ้ปิ่นโอ้โอ้
อือ โอ้ เอ้า
โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
ไปไป
ทำไมมันร้องแปลกๆกันวะ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้จำทางได้จำทางได้จำทางได้
ก็
ชิวชิว
ชิว
จำทางกลับได้จำทางค่อยๆเดินเก็บ stamina ดีกว่า
จริงจริงเมื่อกี้วิ่งมันไปหน่อยโดนเลย
เห็นพี่เขา
เมื่อกี้ระเบิดไม่โดนอ่ะ
มานึกนึกว่าถือของอะไรเอ้ย
เฮ้ย หนีไงอะตัวเนี้ยพี่ไทเกอร์
ไปนี่ไปนี่
นี่ผมตามผมผมตามพี่ชายดีกว่า
พี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังมีอีกเหรอ
รีบมารีบมารีบมา
เอ้ยไอ้บอมเนี่ยเหรอผมกำลังช่วยมันอยู่เราต้องไปช่วยมัน
กี้
มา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 นี่มานี่มานี่มาเนี่ย
มีมอนมีมอนมีมอน
ชิบหายละ
เดี๋ยวนะเก็บ stamina ปุ๊บวิ่งปั๊บนะ
โอเคมันมันออกห้องไปแล้ว
เอาไม่รอเลยเหรอ
ผมว่าสองคนนั้นไม่น่ารอดแล้วว่ะ
รอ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 อยู่เห็นอยู่ใกล้ๆอ่ะ
กด
รอรอรอได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อะไรเหรอ มี
ทำไม
รอดปะ
ถ้ารอดก็พูดด้วยถ้าไม่รอดก็พูดเหมือนกัน
ฮัลโหล
ไอ้น้องบอมมาเปอร์
ลงมามาแล้วมาแล้ว
เออ รอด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 
แหวะ
ไหนไง
ขึ้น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 
เมื่อกี้แอบก่อนบอมอยู่
ไปไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
เอาอีก
เป็นแอลกับเพเปอร์ในห้องมา
ยังเดินหาอยู่ เกือบแล้วเกือบกิด
เดี๋ยววิ่งมาเจอแบบมุมอีก
จิบกระทะที่ไรฟาดขึ้นหน้าตลอด
เย้ วินี่นี่อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไอ้นี่
อ๋อสี่หมื่น
<laughs>
มันคืออย่างโอ คอนสเลส
โอ้
ไม่มีปืนเลยวะ
มีมีก้ามยังอ่ะมีก้ามยังอ่ะ
นี่นี่นี่เจ็ดพันเดี๋ยวข้างล่างนี่เอาปะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรระเบิด
มันคือ
เฮ้ย
ความแข็งแกร่งมันคือเวย์โปรตีน
ระเบิด กับระเบิด
ใช่เหรอเฮ้ยนักกล้าม
อ่ากินนักกล้ามเอาไปเลยใครจะเอา
ครีมขึ้น
เฮ้ยไหนอยากเป็นนักก้าวอ่ะ
ขอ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 ไอ้นี่ป่ะขอขอสายวิ่งได้ป่ะอยากได้สายวิ่ง
ครีม ครีมขึ้นดิ
นี่แหละ
ขอสายวิ่งเลย
ครีมครีมครีมอยู่ไหนวะ
ครีมครีมมาอยู่นี่ <laughs>
อ๋อ
บูทบูทเฮ้ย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 
เฮ้ยมีแถบไม้ด้วยใครเอาเปล่า
เป็ด
แท็บไม้ไปใช้อะไรอ่ะ
ไอ้
Zero
<laughs> กลัว
ระเบิดผีระเบิดผี
Gravity โดน
กลัวกลัวโดนกูโดนตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเจออะไรเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พูดมาก็
ครั้ง
Zero
มีเหตุผล
นี้
Gravity โดน
<laughs> ไม่มีเหรอ
แล้วเป็ดเหรอพี่
ครั้งนี้ไม่เห็นมีเลย
ล่อล่อมอนมั้ง
ที่นี่คืออะไรอ่ะทำให้มันเบาอ่ะ
หาก่อนนะ
เออใช่ทำให้มันเบา
ว้าว แรงจังไม่เอา
ครั้งนี้ไม่มีอ่ะ
โอเคไม่มีก็ลง
อ่ายายาครับอย่าลืมกลัวยาครับทุกคน
สักครู่นะ
บอมเหมือนเราเหมือนเราเป็นตัวกีกี้เอ้ย
มีอะไรไปบ้างอ่ะ
เพื่อ
อุ้ย
อืม
กดซื้อกดขายซื้อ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 
ใช่ไหมบอมเราแม่งไวว่ะน้อง
ใจเย็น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 
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
อะไรเพิ่มปะ
บอกว่าเราสองคนแม่งไวว่ะ
มี
เอา
ใช่ไหม
วิ่ง
ใช่ เฮ้ย เอาไหนเขา
วิ่ง
เราสองคนแม่งไวกันจัดอ่ะ
แล้วเอา ลูกเยเกอร์เอาอะไรไปอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
ระเบิดระเบิดแฟลช กดแล้วนะ
ไม่แล้วไอ energy เอาด้วยเหรอ
เอาไว้ชาร์จชาร์จกระทะ
ไอ้ก้อนๆนั้นอ่ะ
ขอ
เออเอาไว้ชาร์จกระทะ
อ๋อ energy อ๋อ
อ๋อ อ๋อมีกระทะอยู่เหรอ
ใช่กระทะ
เอ๊ะแต่ตอนที่บอมฮิวรอบก่อนบอมเลือดเท่าไหร่
เลือด
เดี๋ยววางยาไว้หน้า
เอาแค่นั้นแหละ
ห้าสิบ
ห้าสิบหมายถึงว่าตอนก่อนฮิว
ศูนย์เอ้ยหนึ่ง
นี่เหรอเอ้ยใครเลือดน้อยปะเอาไหม
ใครเลือดหนึ่งเอาสามไป
เลือด
ไอขีดเท่าไหร่
เลือดห้าครับหมายถึงขาดห้าหน่อย
ใครใครใครต่ำไอ้ใครห้าสิบขึ้นจะใช้สองก็ได้
ห้าหก
เฮ้ยกิบเลียนอะ
สองก็ได้งั้นใช้สอง
กูเลือดร้อยสิบห้าทับร้อยยี่สิบ
โอ้เยอะจังอะ
โอ้
อ๋อมันใช้ไอ้นี่นี่หว่ากดแล้วนะ
เออ
ร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้โห
ใช่มันมันมันมีคนซื้อกล่องยามาแล้วเราไม่ยอมเติมก็เลยกินให้
เอ อ เลือดร้อยเลือดร้อยเลือดร้อย
อืม
เออ
ร
โอ้
โอ
ไอ้กดไม่
อ
้
ทันเลย
มาสาย
เอ๊ะ
Speed Force
เอ๊ะ คืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
อัพ stat
วิ่งกดคิวเฮ้ย
เดี๋ยวขอเข้าน้ำแป๊บ
เฮ้ย
โอ๊ย
อ๋อเก็บอันนี้เหรอเก็บแล้วกิ้ง
มีคนขอเข้าห้องน้ำ
ใช่
เก็บเหลือกิ้ง
หอยทากอะเทอร์โบอะเทอร์โบอะ
อันนี้เก็บเราพุ่งนะ
อีแล้วยังไงนะอ๋อวิ่งก่อนโอ๊ย
โอ๊ย
แล้วเราเรากลางไงอะอ๋อกดคิว
เอ้าใครเข้าห้องน้ำอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอุ้มไปไหนอะ อย่าเข้าตัวผมครับ พี่พี่อย่าเข้าตัวผมเลยครับ เอ้ยแต่ว่าอะไรจับบูชายันนั่นแหละโห อ๋อ
เอามาเอามา เออเออมาครบแล้วนี่เรา
นึกว่าจะโดนบูชายัน
ต้องกดอ่ะต้องกดอ่ะ
กดเลยกดค้าง
อ๋อกดกลางละ Go let's go
ห้องห้องซ้ายทางตันเดอร์
โอเค
รับเรื่องเด้อ
เดี๋ยวนะขอขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ
อุ้ยลิง
สักครู่ระวัง
อุ้ย โอ้ลิงมันราคาเก้าร้อยเก้าสิบสี่แปลกๆว่ะมันไม่ไม่มันมันราคาเท่านี้แล้วจริงเลย
เห็นน่ะ แหม อุ๊ย
มันอุ้ย
คนละอุ้ยสองอุ้ย
ทำไมเหมือนตรงนั้นเขาเขาเขาอุ้ยแบบเหมือนเขาเขามีปัญหาเลย อุ้ย
อุ้ยอีกแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นึกนึกว่าชนเลย โอ้ยมีมีไอ้นี่หม้อไม่ใช่อะไรวะไห
ไห มันใจกัน
อ่า แจกัดอ่ะ นั่นแหละ
แล้วไอ้สอง สองหน่อ
น่าน่าจะเผชิญโลกอยู่เห็นโวยวายกันเลย
ไม่ลดเลือดด้วยดีว่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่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 
อุ้ย มามาช่วยกันยก
เออ
โอ้บักเอกเลย
พี่ผมเจอของเพียบเลยกับพี่เปอร์
จริงเหรอ
ใช่
เจออะไรนะ
นี่ไง
เก่งมาก
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ทำไมได้ยินเสียงแล้ว
เนี่ยพี่เปอร์เหรอ
ไม่ไม่เสียงผีอะ
เสียงอะไรเสียงอะไร
มันเสียงผีอะ
พี่ในนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
เอ้ยนี่
ลอง
มันเป็นน้ำ
นี่นี่
ลงไปดิ
อันนี้ที่ขายของอันนี้ที่ขายของลากลาก
เขียว
เอ้ยเอา
ไอ้นี่มารอเลยก็ได้นะ
เอาเอาไอ้รังนั่นมาไว้นี่ดีกว่ามั้ย
ได้ครับ
ๆใช่ใช่ใช่ผมผมเจอกับ
เออ
ไม่ยกขึ้น
พี่เปอร์แล้วผมไปหาห้องจนเจอ
เอารังเอารัง
ไปไปไปช่วยยกช่วยยกสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเคลียร์ประตู
เอารังไว้ตรงนี้
ไปพี่
เคลียร์ประตูเออ
แล้วนึก ใครทำประตูพัง
พี่เปอร์
โอ๊ย
บอแมนผมเด้อโอ้เออ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
แล้วพี่เปอร์อยู่ไหน
วิ่งหนีไปไหนไม่รู้
ทำไมได้ยินเสียงกรีดวะ
อ๋อ
นั่นดิผมได้ยินเออ
พอพอพอไว้นี่แหละ
ทำไม
เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ๊ย เอ้ย
แล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าได้อยู่
แล้วเดินมา
งั้นเราเอาอันนั้นไปขายไหมเราเอาไอ้รถคันนั้นไปขาย
ใช่เอานี่ไปขายก่อน
เอาเอาไปเลยเอาเลย
พี่มันมีไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ พี่เปอร์
อะไรวิ่งอะไรอะไร
ตัวอะไร อ๋อเด็กเปรตไม่มีปัญหาเด็กเด็กเปรตไม่มีปัญหาเอาไอ้เด็กไอเด็กขว้างของ
เดี๋ยว หาอะไรมาทุบหาอะไรมาทุบ
ไอเด็กขว้างของมีมีนี่มีประตูมี
ตูทุบเลยเหรอ
พี่เอาไอ้ถ้วยรางวัลไปแล้วใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่หรือเปล่าวะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปทั้งคันได้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสองหมื่นได้อยู่ เอารถไว้นี่แหละ
เอารถไปนี่เหรอพี่
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
ผมว่าอยู่ห้องนั้นแหละ นี่เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเรา
ทุบมันทุบ
ไหน
นี่แน่
เปิดดิ
เออ
<laughs>
เอ
เอ
เออ
อ
อ
ตายยังตายยัง
ตายเลย
ตายไปซะ
สวย เอ่อเป็นหนึ่งนะ
วางเอาของเล็กๆวางไปก่อนเลย เฮ้ย
เงินเงินทอนแล้วเงินทอนจากอันนู้นอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เออว่ะ
ไอไอรถอ่ะ
ลืมลืมเงินทอน
เปิดละ
เดี๋ยวได้
แล้วแล้วไอ้ขวดยาใหญ่ๆตรงนั้นนะเอาไปยัง
ไม่แบบ
เอาไปเอาไปขายแล้ว
ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยมีกระถางด้วยอ่ะมีกระถางต้นไม้ด้วยหาคนช่วยรับหน่อย
ทำไมเลือดพี่เหลือแค่นั้นเอง
ไปไปไป
ฮะ
ไปไปสามคนไปกันทำไม เนาะเราไปนั่ง
มันคืออะไรฮิวเลือดเหรอ
ระวังเลือดลดนะ
มันมันคือกระเด็น
โอ้
เฮ้ย
ไอ้
อ่ายกยกลังก่อนก็ได้ครับ ลังน่าจะยาก
เลือดเหลือสิบสองเลยบอม
ไม่คิวเลือดหมด
เออ
เฮ้ย
อุ้ย เปิดกูเห็น
ไม่เปล่าครับ
โอเคดัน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 รถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ไม่รถก็อันเนี้ย
เอ้ย พอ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 
นี่เมื่อกี้
อ่า
พอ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 
กูสัมผัสได้
กลับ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 
เป็ดเหรอ
นะ
อ๋อ รีบไปเอ้ยเดี๋ยวมันหนึ่งทับสาม เอ้ยมันสองทับสามมันสาม
อ้าวชิบหายแล้วสามนี่หว่า
ไอ้
<laughs> ลืม
โอ้
โอ้ยไอเราก็เก่งเก่งกันเต็มที่
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยตัง
ยกขึ้น
ตังตังโอ้
ใส่ นั่นแหละ
อ่า อ่า
เราควรมี
ต้องไปทางไหนต่อ
ผมว่าทาง
คันเล็กไหมวะ
ผมว่าทางไปต่อคือทางนู้นว่ะ
ใช่ทางนู้นแหละ
ใช่ผมว่าเราควรซื้อ
ทางนู้น อ๋อ
เฮ้ย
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 หาอะไรวะ
ใครวะ
ก็ว่าไปเล่นใหม่ไม่เจอผีตัวใหญ่
จริงครับถ้ามันตัวเท่าไททันก็ดี
อืม ผมอยากเจออะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้
จริง
เปียเกอร์แปลงร่างดิพัตุธากัมปนาท
ไม่เอาเจ็บมือ
ประตูนั้นแค่เปิดไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรูปรูปไม่ใช่ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี
อาร์ พี จี อะไรปะอ๋อ
อาร์ พีจี
โอ้
โอ้ลูกลูกลูกอะไรเนี่ย
หัวปรีหัวปรี
เฮ้ยแล้วกุญแจมันคืออะไรกุญแจล็อกอ่ะ
อ๋อ อันนี้หัวหนึ่งปรี
แล้วหัวสองปีอะ
มันจะระเบิดปะโอ้โหโอ้โหโอ้
โค้งเลย อาร์ พีอาร์ พี จี น่าต้องถือไปเองอ่ะ อาร์ พี จี น่าต้องถือเอง
ไปบอลเราสองคน
เส้นทางไม่น่าไว้ใจนะ
เอ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอ้าไม่ใช่อาร์
มัน
พี จี มัน
อ้าว
ไม่กวาด
อ้าวไม้กวาดโอ้โดน
ไม่กว่า
อ่ะถือไว้เลยนะ
ต้ม
ใครทำกล่องมันแตกเนี่ย
นั่นเด็กเออรู้นะ
มีตรงนี้มีลูกบากอยู่ หมื่นหนึ่ง
วู้
โอ้โห
เอ้ย
ลาปากมากเลย
อะไรลาบปากอร่อยอ่ะ
นี่นี่กล่องนี้กล่องนี้
ไอ้บอลมันต้องไปหาห้อง
โอ้ยของชิ้นเล็กเอง
เราต้องหาห้องเหลือแล้วว่ะ
เอา
เออ
อ๋อ เฮ้ยฮันนีมูนเลย
นี่
เฮ้ยมันเจอมันเจอโอเคมันเจอห้องแล้วทางซ้ายทางซ้าย พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ ไปไปน้องไปไปเอาของเอาของไป
ขายแล้วนู่นนี่บอมนู่นนู่นเอานู่น
ไอ้เหี้ยถือไปถือมาก็จะเหลือศูนย์แล้วเนี่ย
<laughs>
เอ้ยน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี้ป้าป้าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มา
ไปเร็วไปเร็ว
เออเออเออ
มามามา
เออ
มองหลังให้ด้วย มองหลังเอ้ยอุ้ยทำไมมันเหมือนจะลงอ๋อ
ไม่ว่าจะ นะนนนนไปไปไป
อ๋อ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 
ติดติดหนักกว่าหนักกว่า
เดี๋ยวนะ
หนักว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของมีค่าเฮ้ยเนี้ยเฮ้ยใจเย็น
อะไรอะ
เอ้ย
เข้าไปทั้งคู่
เนี่ย
เฮ้ยถอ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 ย
โอเค
อ๋อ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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเก่าค่อยๆเดินเก่าโอเคผมดีมาก
ถ้าเราไม่ออกมันจะเป็นอะไรอ่ะ
คิดว่ารอบนี้น่าจะไม่มีแสง
มันก็จะโดนทุบไง
โดนทับตาย
มันจะมีผีออกมาเหรอ
ใช
ดักห่น้าแน่บอกเลย
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีเงาอะไรอ่ะ ทางขวา
โอ้ my god
เออคิดเอง คิดไปเองคิดไปเองอะไรเนอะ
อ๋อต้องเราต้องกลับไปที่เดิมใช่ไหม
ไอเด็กเหี้ยอ๋อมึงทำอะไรกูไม่ได้นะมึงทำอะไรกูไม่ได้
ใช่เด็กเวน
ทำไมเหรอพี่
นี่แน่
เฮ้ยนี่โดนดักตบโดนดักตบ
ไม่มีมันไม่มี
เออพอละ
อ้าวโทษโทษ
ว้า
<laughs>
พี่ไทเกอร์ฟังเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บปล่อยไว้งั้น
กลับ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 
โยนลงหลุมไปเลยจบจบ
อูอีอา
อีอาไม่เห็นมีผีเลย
เอ้ยเชื่อเงาใคร
เออไม่เห็นมีผีเลยเว้ยเฮ้ย
ด่านนี้ชิลอยู่
อยากตายตานี้ไม่ตายวะ
โอ้
เออ
แปลก
ยไม่มีทำไมมันไม่มีผีใหญ่เลยอะเป็นไปได้หรอ
มันสุ่มว่ะ
อ๋อ ผมนึกว่ามันจะแบบผีใหญ่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกด่านอะไรเงี้ยทุกโซน
เออ
easy อ่ะแบบเนี้ยไม่ตายด้วย
อี
เออ
เกิน